ดูที่มีกระเจียวไหมเนี่ย
นี่ครับ ตัดทิ้งไปแล้ว
เฮ้ยไม่โดน อะไรน้อง มึงทำอะไรอ่ะ อ่ะยังยัง
มัดมัดอยู่ปะ
โอ้ยโอ้ยกระแทกหูกู
เออ
ไม่กระแทกเลยปักอะไรบักผมหน่อยนะครับ
ตกใจ แบ็คไอ้เหี้ยแบ็คผมหน่อย
เอาแบกแบกแบก
ตัดมึงก็นี่สระอาอย่างเดียวเลยไอ้สัส งามไส้กูละ
ฉันอยู่กับแนน
ตัวอะไรวะ
ฉันอยู่กับแนนซี่ เนิร์ด
เต้นิ่งไว้เต้นิ่งไว้นิ่งไว้เต้เต้นิ่งไว้เลยเอามึงก็อยู่เครื่องใหญ่เหรอเอ้ยมึงก็อยู่ไอ้นี่เหรอ ยานเหรอ
เอ้า
มึงวิ่งผ่านหน้ากูไปอะ เอ้าเฮียเต้ล้มได้ไงอะ เจอกูเจอกู เจอกูเจอกูสเต็ป ยากกว่าน้องโทษที อุ้ยมีมีไลท์บอล
อุ้ยโทษ
อ้าว โอเคเริ่มท่าจะไม่ไหวละ
โอ้ ปั่นไฟหน่อยปั่นไฟหน่อยครับ
เก้าเก้าอ่ะเก้าเก้าอ่ะเก้าเก้าอ่ะ
เต้ปล่อยก่อน
อะไรทำอะไร
มาเล่นเพื่อนหรือเปล่า
พี่นั่งอยู่เฉยๆไหมไอ้หนุ่ม
รั่วจัด ปล่อย
เฮ้ย ตกใจ
เต้ เครื่องไว้
ไม่โดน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 
ผีหอมด้วย
เฮ้ย
นี่ครับ ตัดทิ้งไปแล้ว
เฮ้ยไม่โดน อะไรน้อง อย่าน้อง โอ้โหหมดความหวังนั่งน้ำตาลิน
น่าจริงๆนะมึง
ปลาไม่กิน
ซ้ำปิงเหรอวะ
ไม่นะไม่มีใครปิงเลย
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้ำเครื่องแรกเลยซ้ำเครื่องที่กูอยู่กับแนนซี่
มาดิก็มาดิกูเล่นอยู่อ่ะได้ทั้งวันละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจังหวะนี้
เอาว่า
กลัวไฟฉายมาทำไมวะกูอยากรู้
เอาสี่เครื่องไปเลย
เจอตัวนี้ไอตัวนี้มันธรรมดาไอตัวนี้มันธรรมดา
เครื่องไปเลยอย่างเงี้ย
เอาสีเครื่องไปเลยวิ่งตาแหกก็บอกเลย
บอกเลยตัวนี้มันธรรมดาโอ้โหไอจอกไป วนกลับเป็นไงโอ้โห
เออ
ได้ยี่สิบปีอ่ะยี่สิบปีอ่ะมาดิ
เออ ยี่สิบป
เออ
ี
ในบ้านเล็กมีป่ะ
เป็นไงเป็นไง
กำลังไปเช็ค
โอ้โห
ข้างนอกอะมีแต่เราเช็ค
ขวา
สเต็
ข้างในก่อน
มือขวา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 มือ
ปมันดีสเต็ปมันด
ไม่ไปีเช็คข้างในก่อนว่าข้างในมีอะไร
สเต็ปมันดีมาดิ ไปเร็วหรือ
มาบ้านเล็กเตะ เจอละ
แล้วกูจะวนน้ำเหี้ยเลย
ผีมันตีผมมาครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเฮ้ยแน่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  เอาวะ
เนี่ยกูวนลาดพร้าวอ่ะเป็นไงเป็นไงนี่ส่องไฟใส่อีกรอบ
กูคลิกเกมวะ พวกกูคลิกเกมเว้ยแค่นั้นแหละ
เอาว่า
เอาดิวนวนวนงงดิงงดิหนุ่ม
กูหมั่นเคี้ยว กูหมั่นเคี้ยว
หนุ่มงงดิ
มัน
กูหมั่น
งงดิ
เคี้ยว
เคี้ยว
ยังไงเนี่ยวนเดินตามกระแสโอ้ย วิ่งทำไมเสียเวลาเดินดีกว่าไหมน้อง
แล้วเรามาตรงนี้ก็ทำไมวะเนี่ย เนียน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 
ไปดิไปดิ
เนียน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 
เออ
อื้อเหือ
ไอ้เหี้ยกูลืมไปอันนี้มันกำแพง
เอาว่ะ
มัดมัดเขาไว้
เอาว่ะเอาตั้มไม่ลง เอ้ยติด
ตั้มไปปั่นไฟหน่อยดิ ไม่ก็เราเราครบเราครบไอ้มัดเลย ไฟเต้ยังไงก็จะล้มละเดี๋ยวค่อยไปฮิวไอ้มัดที่อื่น
อย่า อื้อเหือ
ว่าแล้ว
นี่ปาดหน้ามึง
ว้ายอยาก
ว้าย
กูเลยโอ้ชักกี้เหี้ยพ่อมึง
ไอ้เหี้ย
เจอชักกี้คือจิ้งจกว่ะ
อย่าไปกลัวเอาตีนเตะหัวแม่งเลย
ไม่ใช่เดอะทวินเอเวน
ถ้ามันทำได้กูทำได้
กูสกายกูสกาย
นั่นแหละเพื่อน
มุสกา
รู้จักชักกี้ไหม
มิกกี้เมา
มันเขียนมางั้นอ่ะนะ
โอ้
อ่านไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
ไม่มัน
ด้วย
แล้วด่านนี้ด้วย
มันเขียนว่า Good Guy Good Guy แปลว่าเพื่อนที่ดีแต่จริงๆแล้วไอ้ชักกี้มันเป็นไอ้นี่มันเป็นตุ๊กตานั่นแหละ
จิ้งจก
นั่นจักกี้ชิแก่
ทำไมรู้สึกถึงความอันตราย
นั่นดิกูรู้สึกทุกอย่างก้าว
เออเมื่อกี้กูเดินมากูเห็นกูได้ยินเสียงหัวใจนั่นไงกูกะละ
กูก็ได้ยิน
มาละ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันวิ่งไปแล้ว
มันอยู่นี่ไง
มันหนีไปไหนวะ
มันอยู่นี่ไง
ไม่ได้อยู่กู
เอ้า ไอ้เชี่ยอยู่กูไง
เรียบร้อย
เอ้าแล้วเอ้าแล้วมึงแล้วมึงมานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โดนโดน
อยู่กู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 อยู่
อย่าอ่อนเยอะ <laughs> นี่ไง
สองโดนอยู่สอง
<laughs> อยู่ไงมัด
กูอยู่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 
กูอยู่
เฮ้ย
ตัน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 ไอ้เหี้ยเตี้ยมันตันไอ้เตี้ยมโดนตันไอ้เตี้ยมโดนตันแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวย ไอ้ ไอ้เตี้ย
บูลลี่วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บูลลี่วะ
วิ่งวิ่งวิ่งเอ๋เอ๋เอ๋ไอ้เตี้ยมไล่กูเตี้ยมไล่กูมันมองยากไอ้เหี้ยนี่ เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนหมดจะบอกนะข้างบนมึงปั่นไฟกันหมดแล้วเนี่ย
ตั้มมึงระวังนะเว้ย
อุ้ย
มันกำลังจะมา
เอ้ยโทเทมไฟ เสร็จกู
แกะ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 
A few moments later.
บีมึงเรียกมา
นี่ไงหนึ่ง หนึ่งดอก
กูหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอวะ
ฮะโอ้ยเฮียเฮียหลัง
มันวิ่งขึ้นมันวิ่งขึ้นมาแล้วทุกคน มันวิ่งขึ้นมาแล้ว
เหี้ยตั้มไอ้สัส
เอาจริงวะเนี่ย
แล้วมึงจะวิ่งตามกูทำไม มันยังไล่มึงอยู่ไม่ใช่หรอ
ช่วยอะไร
นั่ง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 เต้เต้โดนแล้ว
เฮียแล้วไง
เฮียทีนี้แหละเป็นของเรา
กูลากใส่แล้วกูออกเลยแหละ
วิ มันเป็นไปได้มันโอ้โห
มันโดดตามไอ้บีมเลยอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยกูกูจุกจัดอะกูบอกเลย กูบอกเลยกูมาอย่างขบวนพาเหรดเว้ย
วิ่งอยู่ตรงไอเต้อะวิ่งตีอะไรกันไม่รู้
เชียตีเต้ด้วย
แค้นอะไรกูป่ะไอ้เฮียเตี้ย
Two thousand years later.
เฮ้ยบล็อกทีหนึ่งดิกูหลุดนะเนี่ย กูต้องบล็อกละ
ตั้ม
กูถึงเสาละ
เตรียม
เจมส์ไรล่ะเพิ่งวิ่งออกจากที่ปั่นไฟ
หน้าทิ่มเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูวิ่งไปช่วยแบบ ช่วยแบบ
เอาเสร็จเลยเป้าเอาเสร็จเลยเป้า
ไอ้มัดลงก็ติดเลย
โอ้ย
สวย กูวิ่งตัดหน้าได้มาดิเหี้ยเก่งมากแล้วก่อนมึงอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เจอหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์กูไปอะ มัดอยู่ไหนเดี๋ยวกูช่วยมึงเฟสสองละ
อยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวไปรอเปิดประตูให้
กูบล็อกใครดีวะ
บล็อกกูบล็อกกูบล็อกกูดีกว่ามันเล่นกู
อ้อ
ตั้มระวัง ไปไปหนีพี่เต้
เออไอ้เหี้ยเสร็จเดินเข้าหามัน
ฝั่งกูเก้าเก้าแล้วนะ
ได้ได้เอาไอ้มัดอยู่นี่
วิ่งกลับมาหากูละวิ่งกลับมาหากูละ
นี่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 
มัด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 
วิ่งไปรับที อ้าวไอ้เหี้ยมันวิ่งกลับไปมันวิ่งกลับไป
แป๊บนึง
มันเฝ้ามันเฝ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสองคนไอ้นี่ช่วยเอา เดี๋ยวกูสองคนสนับสนุนไว้
ไอ้ประตูฝั่งที่มึงฮิวกันที่มึงฮิวกันเปิดแล้วใช่ไหม
อย่าง จะให้เปิดสักบานอะตอนนี้ต้องจู้ก่อน ตอนนี้มันไม่ต้องคุมเครื่องแล้วเว้ยถ้าสมมติช่วยปุ๊บมันไล่มึงยาวแน่ตั้ม ต้องช่วยกันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเสียสละให้กูกูมีไอ้นี่อยู่
ก็มาดิก็มาดิ
กูมีโฮแบบว่าเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะ เจ็ดบวกสามห้าบวกสาม
มันมันไล่ มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วตรงหน้าประตูอ่ะ
เร็ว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 
เอาเลย
สวยตั้มหนี
ไอ้ดุม
ไป let's go
เฮ้ย พวกมึงแม่งวิ่งแซงกูทุกคนเลยสัตว์เถอะ มึงไปไหนไอ้ตั้ม
ไล่ตั้มไล่ตั้มยาวจริงไล่ตั้มยาวจริงเปิดประตูที่เดิม
เปิดเปิดประตู
เปิดประตูที่เดิมอยู่
go
มาเปิดฝั่งนู้นไว้เหรอ
เปิดละเปิดละมามา
เหี้ยยากอะเนี่ย
<laughs> กูหลุดไก่มัดไปแล้วตอนนี้
ตั้มกูเปิดละ
เออ
มึงออกเลย
มึงไม่ไปอีกฝั่งจริงดิ
กูเจอแล้วกูถึงแล้วกูเปิดแล้วมึงก็
ไม่ไม่แช็กกี้แช็กกี้อ่ะ
ชากี้เหรอ
ถ้าถ้ามันเฝ้ามึงก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยก็ได้
ไม่ได้ไอ้ตั้มมันติดไอ้นี่อยู่
ไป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 
ตั้มมาอีกฝั่งหนึ่งเลยก็ได้ฝั่งหนึ่งก็เปิดเสร็จแล้ว
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว โอเคหลุด
ไปแล้ว
หลุดหมด
เหี้ยฝั่งมึงจะไป
หลุดหมดละ